ที่ศูนย์อำนวยการคำชะโนด วังนาคินทร์ แดนนาคา อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี นายพิสิฐชัย อภัยปิยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ สิบ พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยทรงมุ่งหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติ คือ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และประชาชน อำเภอบ้านดุงจึงได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจขึ้น นายพิสิฐชัย อภัยปิยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมคณะจิตอาสาอำเภอบ้านดุง ประกอบด้วย นายสุริยนต์ดอนสมจิต นายอำเภอบ้านดุง หัวหน้าส่วนราชการอำเภอบ้านดุง ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง สมาคม องค์กร และประชาชน ได้ประกอบพิธีถวายคำสัตย์ปฏิญาณต่อพระบรมฉายาลักษณ์
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยทรงมุ่งหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจ ประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุข ของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติ ได้แก่สถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชน ซึ่งเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งในวันนี้ ท่านทั้งหลายได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันณที่นี้เพื่อร่วมพิธีเปิดและร่วมมือร่วมใจทำกิจกรรมจิตอาสาบูรณะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พรหมประกายโลกคำชะโนดและถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีวัตถุประสงค์ในการบำรุงรักษาคำชะโนด สภาพที่ใสสะอาดมีการพัฒนา และขอให้ท่านทั้งหลายทำงานด้วยความ ระมัดระวัง คำนึงถึงความปลอดภัย เป็นหลักสำคัญ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล ณ บัดนี้
กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกัน เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้
ปฏิยา ฮับ มือลง ครับผมก็เสร็จสิ้นครับนะครับกับผมนายชลศักดิ์ศรีชนะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านม่วงนะครับ ขออนุญาต จบการเป็นพิธีกรนะครับกับการเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานในครั้งนี้ในวันนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
หลังเสร็จสิ้นพิธีการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายพิสิฐชัย อภัยปิยกุล ได้ร่วมถ่ายรูปหมู่เพื่อเป็นเกียรติแก่หน่วยงาน องค์กร และประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอบ้านดุง สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านดุง อบต.บ้านชัย อบต.บ้านม่วง ปกครองบ้านม่วง สถานีตำรวจภูธรดงเย็น และกศน.จากนั้นเข้าสักการะขอพรปู่ศรีสุโธและแม่ย่าประทุมมา ที่ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธและแม่ย่าประทุมมา
สาธุสาธุเด้อ
พร้อมเยี่ยมชมต้นมะเดื่อยักษ์ที่ชาวบ้านต่างมีความเชื่อว่าที่นี่เป็นขุมทรัพย์แห่งดินแดนพรหมประกายโลก ประจำคำชะโนด วังนาคิน สามารถขอพรเรื่องโชคลาภ หากใครเคยมีบุญสัมพันธ์เชื่อว่าจะประสบความสำเร็จ จากนั้นได้เดินเยี่ยมชมป่าชะโนดที่มีความอุดมสมบูรณ์ พร้อมด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ ที่สามารถเติบโตได้ในป่าดิบชื้น โดยจะมีทางเดินที่ทำจากไม้เนื้อแข็ง ทำเป็นพื้นยกระดับสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตร รอบคำชะโนด และเดินมาบรรจบที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พรหมประกายโลกคำชะโนด ให้จิตอาสาทำความสะอาดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พรหมประกายโลกคำชะโนด ด้วยการฉีดน้ำล้างขอบบ่อที่เป็นรูปปั้นพญานาค พร้อมด้วยทำความสะอาดเช็ดถูด้วยผ้าที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ หลังจากนั้นได้ปลูกต้นชะโนดบริเวณข้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พรหมประกายโลกจำนวนหนึ่งต้น
วันนี้จังหวัดมาทำจิตอาสาครับ บอกหลวงปู่ว่าให้ท่านเอาจังๆสักสามสิบล้าน
รูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
พระอิสรา
ฤาษีให้เป็นกรรมสิทธิ์และอมรินทราธิราชเจ้า อันเป็นประธานแก่